สวัสดีครับ ช่องอีสานพาจ๊วดครับ มื้อนี้ปล่อยวาว เมตรเจ็ดสิบครับ วาวสองห้องครับ ตัวที่คลิปก่อนที่ปีกหักนะครับตัวนี้ ปีกหักตรง ตรงตรงอกพอดีครับ ปีกบนครับ ดามเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ได้หางใหม่ครับตัวนี้ครับ ได้หางริบบิ้นใหม่ครับ จากหางกระสอบเปลี่ยนเป็นหางริบบิ้นครับ หางยาวเจ็ดสิบเฮินอย่างเจ็ดสิบเมตรครับ หางละเจ็ดสิบครับ ขึ้นงามครับ ตัวนี้กับลมฮ้อนนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ เมษายนครับ ปีหกเจ็ดครับ ลมดีขนาดเลยครับ เบิ่งบรรยากาศครับ นู่ดังนิ่มดีครับ ปล่อยเสียก ประมาณร้อยกว่าเมตรครับ ไม่เกินเท่าไหร่ละ เครื่องม้วนครับ ขึ้นสั้นครับก็จะปล่อยเอาอีกครับ มากับ บักผู้ให้ครับ รัด เนี่ยบังมัดเชือกครับ ปล่อยไปประมาณเครื่องหนึ่งครับ นี่ครับเครื่องหนึ่งของตัวนี้ครับ อาจจะปล่อยอีกครับ ให้มัน เถื่อลมเบิดให้มันตกแล้วเราบ้านเจ้าของครับ บ้านผมก็อยู่พูนครับ หลังคาเกือบฮอดเฮียนสุดๆหมดแล้วครับ ที่น้ำเห็นเฮียนครับ มึงครับ ตัวนี้เป็นธนู ธนูน่าจะ เมตรแปดสิบครับ ใบ ใบริบบิ้นเอิ้นใบหยังใบใบพลาสติกครับ ใบพลาสติกหัวหวาย ธนูพอได้ฟังครับ อาจจะดังบ่ม่วนปานใดดอกครับ มือใหม่ครับ รอบๆก็มีแต่ทุ่งครับ นาเพิ่นครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยเชือกขึ้นอีกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อ กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ ช่องใหม่ของเราเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ